สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ Free Fire มีอัปเดตใหม่นะคะ ระบบใหม่ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยเนาะแล้วก็มีเหมือนว่าจะมีตู้โกรอยัลนะคะ อัปเดตใหม่รอบนี้ด้วยนะ ถ้าเกิดใครพร้อมแล้วนะคะ ใครที่แบบว่าไม่รู้ว่า Free Fire ตอนนี้มีอัปเดตอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวตามเข้าไปดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ ก่อนเข้าไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดทู2 ล้าน subscriber เย้ ไหนไหนไหนชุดอะไรมาใหม่อู้แหวนคู่สุด in love ระบบแต่งงานมาแล้วนะคะ ไอคนมีคู่ระวังตัวไว้ให้ดีนะคะ ระวังเกมนะ ส่วนไอคนไม่มีคู่ก็ถ้าอยากมีคู่ก็หากันต่อไปแล้วกันเนาะใกล้จะวาเลนไทน์แล้วนะคงเหงาน่าดูนะจ๊ะไอพวกคนโสด เพื่อปลดล็อกระบบใหม่นะคะ ระบบแต่งงานนั่นเองนะคะ ใช้ทั้งหมด 99 เพชร อะไรอะเปิดขายบัตรแหวนแต่งงาน 99 เพชร 99 เพชรก็ประมาณ 35 บาททำไมมันถูกอย่างนี้ โอ้โห แล้วก็ไหนมีอะไรอีกอ๋อ login วันนี้นะคะ รับไปเลยนี่ ตั๋วสุ่มปืนแล้วก็สุ่มตู้โกโรโยรับเลยเดี๋ยวลืม จดหมายรักจากพี่ยายาอ๋อ อันนี้ใช่ไหมไหนกดรับซิได้อะไร ฮะ ได้แสงสว่างที่หายไป แสงสว่างยังอยู่ แต่ว่าแสงสว่างยังอยู่ แต่ว่า ไหนอะแหวนแต่งงาน คือคนโสดเขาจะได้กันแบบนี้เหรอ คนโสดแบบไม่ได้เลยเลยใช่ไหม ต้องคนมีคู่ใช่ไหม นี่คือแบบว่าเหมือนรู้นะว่าไอดีนี้โสด โอ้ยตายแล้ว หน้าต่างเข้าปาร์ตี้เป็นแบบใหม่แฮะทุกคนดูดิ เวลาเรากดเข้าตี้ใช่ปะ แบบเดิมอะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นแบบใหม่เน่ แบบใหม่จะรู้สึกว่าหน้ามันดูclean clean แฮะ ตัวของเราก็ไม่ได้อยู่แบบตรงกลางจอแล้วด้วยนะ กระเถิบมาด้านซ้ายจอนิดนึงแก แล้วลองเปิดเลขทีม อู้เลขทีมเปลี่ยนเป็นอยู่ด้านบนแฮะ อ่ะไม่ต้องเข้าตีมานะ กดออกแป๊บ <laughs> ก็จัดว่า interface ต่างๆ น่าจะเปลี่ยนไปไหนขอมาลองดูหน้าโปรไฟล์ก่อน อู้หน้าโปรไฟล์ก็เปลี่ยนไปทุกคนดูจากแกลเลอรี่นี่ก็จะเห็น rank นะคะ rank ปัจจุบัน อุ้ยเห็น rank สูงสุดด้วย เฮ้ย ดีว่ะ นี่คำอธิบายนะคะ ภาพรวมก็จะเป็น อ๋อ แบบนี้เป็นกราฟเวลาเราไปส่องแบบโปรไฟล์พวกโปรไฟล์ 4v4 โปรไฟล์ rank โปรไฟล์จัดอันดับเขาก็จะมีให้ดูแบบนี้แล้วนะคะ อันไหนลองดูซิโปรไฟล์โซโล่โอ้โหเหมือนจะเน้นสังหารทักษะสำรวจนะคะอัตราชนะต่ำเอาตัวรอดต่ำแบบคู่แบบอู้เหมือนแบบทีมจะค่อนข้าง balance ฮะโอ้ดีนะ ดีดีดูดี โอ้ หน้า ranking อะไรพวกนี้ก็เปลี่ยนไปหมดเลยค่ะทุกคนดูสิ เปลี่ยนเป็นแบบนี้ แล้วก็ไหนขอไปดู clan สิ clan ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า อุ๊ย เหมือนร้านค้าเขาจะปรับตรงนี้ให้มันดีขึ้นแฮะเขาเรียก interface ปะหน้าตามันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะขนาดนั้นนะคะ ส่วนหน้านี้ล่ะหน้าภารกิจประจำวันก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ แล้วก็มาดูตรงหน้าต่างอาวุธก่อนละกัน หน้าต่างอาวุธมีอะไรเปลี่ยนไปไหมจากเดิม ไม่มีนะคะ เหมือนเดิม คอลเลกชันก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แล้วต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของ Lucky Royal นะคะ มีอะไรเปลี่ยนไปไหมแฟกโฟหน้าตาแฟกโฟยังเหมือนเดิม อุ้ยตู้โกรอยัลรอบก่อนเป็นชุดผู้หญิง รอบนี้เป็นชุดผู้ชายธีมสีเขียวเหมือนกันเลยชื่อว่าฟีทอนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ชื่อภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเหมือนเขียนไม่เหมือนกัน <laughs> ตู้อีอุ้ยตู้อีโวปรับใหม่ทุกคน หน้าตาดูดีขึ้นไหนขอลองเข้าไปดูซิ พอกดเข้าไปดูตรงนี้ก็จะเป็นของที่เราต้องใช้แลกเนาะ อ๋อ มันจะเป็นประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มชุดในตู้โกรอยัลก่อนละกัน ปกติอันเดิมนะคะ ticket โกรอยัลที่เราเคยมีนะมันจะอยู่ใต้กล่องตรงนี้ถูกไหมมันจะอยู่ใต้กล่องตรงนี้ แต่ตอนนี้มันย้ายขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วนะคะเผื่อใครที่แบบว่าเข้าเกมมาแล้วเฮ้ยตั๋วโกรอยัลหายไปไหนหมดนะ ก่อนที่ด่า GM นะเบิ่งดูข้างบนก่อนนะคะพอตำบลก่อนเนอะมันอยู่ตำบลนี่ตรงข้างๆกับแลกเปลี่ยนเห็นปะ300จัดมีตั๋วโกอยู่333ใบ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะหมดเท่าไหร่ lucky 4ด้วย มาดูของในตู้ก่อนของในตู้ก็เป็นของที่มีหมดแล้วทุกอย่างเลยนะคะก็ไม่ได้อยากได้อะไรอยากได้แค่ชุดใหม่เอามาเก็บไว้ติดตู้ไว้ ทรงผมก็น่ารักดูดี สายฟรีก็ดูหล่อได้ ผ้าปิดปากก็ดูแบบว่าฟันเขียวไปนิดนึงสงสัยไปเคี้ยวสาหร่ายมานะคะรองเท้าก็เขียวปริ๊ดเลยใครชอบสีเขียวก็คงจะชอบกางเกงแนวสีเขียวก็แนวดีไม่ค่อยมีใครใส่นะคะ ส่วนเสื้อสีเขียวนี้ก็เด่นดีนะคะเผื่อไปนอนกลางพื้นได้นะ คนไม่สังเกตด้วย ปะถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยละกันค่ะ ถ้าคุณพร้อมแล้วเริ่ม10กล่องแรก ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เฮ้ยจัดมียาดมว่ะทุกคนยาดมอันนี้อาแม่นะคะยาดมนำโชคยาดมอันเก่าที่เราเพิ่งทำความสะอาดบ้านแล้วเราก็ไปเจอมันเราจะทำการสูดหนึ่งปื๊ด สูดอีกปื๊ดหนึ่งรู้สึกสดชื่นสดชื่นแล้วแล้วจะดวงดีนี่เชื่อปะล่ะ ถ้าคุณพร้อมแล้ว โอ้โห จริงๆเราก็ได้เสื้อเขียวกางเกงเขียวเหมือนกันนะแต่มันไม่ใช่เสื้อที่แบบว่าไม่ใช่ชุดนี้อย่าว่าแต่สายฟรีเลยจะก็สุ่มเพลินค่ะขออีกรอบหนึ่ง <laughs> ฮัลโหล ทุกคน ขออีกรอบหนึ่ง <laughs> ขออีกรอบหนึ่งค่ะทุกคน อย่าไปรีบทุกคนโอ้โหรอบนี้กล่องอย่างเกลือเลย แค่กล่องมาแม่งก็สีเทาแล้วอะ มาดูกันว่ารอบนี้นะคะดวงของเราไม่น่าจะเกลือ ไหนขอด้วยชื่นใจสิ รอบนี้ค่ะกดสุ่มเรื่อยๆเขาเรียกว่าสุ่มไม่พักทุกคนเพราะว่าพักทีไรคือดวงไม่ดีตลอดเลย แต่ว่ารอบนี้ลองสุ่มทีละหนึ่งสุ่มทีละหนึ่ง9 ครั้งแล้วก็มาสุ่ม10เชื่อจัดเดี๋ยวได้ตอนหนึ่งแน่นอน นะนะนะ จัด โอ้โห สกัดขี้ไข่คู่ เอลยีนโอ้โห โอ้โหรองเท้าเรืองแสงสีฟ้า ขอใหม่อีกรอบหนึ่ง โอ้โหทุกคนเกินหรือยังกดอีก2 รอบอีก2 รอบ อกอีแป้นจะแตก ขออีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งแล้วเราจะกด10แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ละ เดี๋ยววันนี้ลองเห็น น้องคนหนึ่งเขาทำมาทำอย่างนี้ทุกคน นี่ทำให้มันกระพริบสัก10 รอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็หมุน หมุนทุกคนได้แล้ว เยี่ยม ขอใหม่อีกรอบหนึ่ง เฮ้ยมันได้ยากจังวะขอใหม่อีกรอบหนึ่งรอบนี้กล่องม่วงสีเข้มกว่าปกติทุกคนมาแน่ มาดิมาดิ มาดิ ลัคกี้เหมือนบอกให้นับหนึ่งใหม่หรือมันเป็นลางอ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสักรอบหนึ่ง กดหนึ่งอีก2 ครั้งใช่ไหม หนึ่ง สอง แม่งไม่ได้ว่ะ หนึ่ง สอง สาม แม่งไม่ได้กะเราควรจะยังไงกับมันดีหันหลังสุ่มนะทุกคน3 2 1ไอ้ไหม แค่ฟังเสียงนะเนี่ย ไม่เกลือก็แย่ละ140 ลัคกี้แล้วไหมล่ะแหม สงสัยจะเป็นคนที่ดีน้อยไปทุกคนแต่ว่ารอบนี้ดวงดีแน่ทุกคน เฮ้ยอะไรวะขออีกรอบหนึ่ง โอ๊ย นี่มันชุดโกโรโยนะฮัลโหล เยี่ยม โอ๊ย มีใครให้เยอะกว่านี้ไหม มีใครที่แบบดวงกุดกว่านี้ปะหมดเยอะกว่า180ไหม หมดเยอะกว่า180 ครั้งไหมมีกิจกรรมใหม่มาอีกโอ้ยนี่คือเสียงกระซิบจากช่องแชทใช่ไหมเนี่ยนี่คือแบบอยากให้จัดลองเป็นคนแรกเลยหรือเปล่ากิจกรรมนี้หรอร้านค้าโมโค special ตอน Wedding in Love 7K Wedding in Love อ่ะกิจกรรมนี้นะคะทุกคนตั้งแต่วันที่5ถึง11กุมภาพันธ์นะจ๊ะ5ถึง11กุมภาพันธ์นะคะไหนเข้าไปดูซิ ชุดอันนั้นเหมือนจะเป็นชุดผู้หญิงกับชุดผู้ชายชุดสีขาวมันชื่อชุดว่าอะไรอ่ะแพ็คชุดแต่งงานโอ้โห ซื้อวันนี้ได้ใส่วันไหนคะเนี่ย ร้านค้าโมโครอบนี้นี่เราต้องเลือกอะไรอ่ะรางวัลที่1 2 3 4 5 6เราต้องเลือกของที่เราอยากได้หรือไม่อยากได้เลือกแล้ว1ถึง6รางวัลแสดงว่าเขาน่าจะให้เราเลือกของที่เราอยากได้ถ้าสมมติจะกดผิดทุกคนก็ไปกดตรงข้ามจะละกันนะก็ลองเสียงดูละกันจะเริ่มจากกดเอาชุดผู้ชายก่อนชุดแต่งงานผู้ชายนะคะไหนชื่อว่าชุดอะไรไหนขอดูซิ ชุดแต่งงานชายจ้าชุดแต่งงานหญิงจ้าซื้อมาไว้นะคะเผื่อว่าอนาคตจะได้แต่งงานกับชาวบ้านเขาบ้างนะอีพวกคนโสดก็ซื้อเก็บไว้นะเผื่อวันใดวันหนึ่งได้แต่งงานนะคะคงไม่ได้ขึ้นคานตลอดไปหรอกนะใช่ไหม อันนี้เอาตั๋วสุ่มปืนละกันอันนี้เอาตั๋วอีโวละกันส่วนอันนี้เอา skin ปืนอะไรดีนะเอา skin ปืน XM8 ละกันอ่ะอันนี้คือของที่จัดเลือกนะคะจัดเลือกชุดแต่งงานชายรางวัลที่2เป็นชุดแต่งงานหญิงรางวัลที่3เป็นตั๋ว diamond รางวัลที่4ตั๋วอีโวรางวัลที่5ตั๋วสุ่มปืนแล้วก็รางวัลที่6เป็น skin ปืนกดรางวัลที่ท่านต้องการคือสิ่งเหล่านี้ใช่หรือไม่ใช่ค่ะกดค่ะ ฉันกดแล้วนะคะโอ้โหร้านค้าโมโคอันนี้นี่แหมท่านน่าจะเอาวิธีการเล่นนะไปไว้หน้าเมื่อกี้นะเผื่อคนที่เขาไม่เข้าใจนะเขาจะได้แบบกดอ่านได้นะท่านนะไม่เป็นไรค่ะทุกคนดูจัดไว้เป็นตัวอย่างนะดูจัดไว้ดูจัดไว้คนโสดมักจะได้จริงทุกคนอีพวกคนอยากแต่งงานนะมันไม่ได้หรอก เชื่อจัดปะ โอ้โหอีกนิดเดียวก็จะได้ชุดผู้ชายอยู่แล้ว ปะโท กดซูมอีกทีหนึ่ง ทุกคนค่ะตรงหัวจัดอันนี้นะคะเป็นตั๋ว diamond นะคะตั๋ว diamond ไม่ต้องสงสัยเอ้า แค่หันมาเมาส์กับคนดูแป๊บเดียวเองโอ้โหทุกคนจัดรู้สึกเห็นความซวยของตัวเองแล้วค่ะเริ่มต้นจากด้านซ้ายสุดใช่ไหมแล้วก็อันที่สองลงมาเป็นซ้ายล่าง อันต่อไปจัดว่าขวาล่างแน่นอนถึงคราวซวยแล้วแหละจริงๆไม่ได้อยากแต่งงานหรอกชุดแค่จะซื้อเก็บไว้นะซื้อเก็บไว้นานๆอนาคตอาจจะใส่ไม่ได้ก็ได้เพราะอ้วนขึ้น GM ก็ให้ซื้อถูกๆหน่อยละกันนะไม่ได้แต่งงานกันบ่อยๆนะคะ เออเฮอเหมือนจะเดาถูก อันต่อไปจะน่าจะได้ตั๋ว Diamond Royal อันนี้ อันต่อไปมันจะเห็นชะตากรรมละ เห็นชะตากรรมละ ความซวยกำลังจะบังเกิด นั่นไงว่าแล้วทุกคนเหมากระดานอีกแล้ว โสดก็โสด ชุดแต่งงานก็เสือกซื้อมาแพงเอก ให้มันได้อย่างงี้ดิ แทนที่จะดวงดี9เพชรเนี่ย9เพชร20เพชรก็ว่ากันไป จะกระอักเลือด โสดไม่พอซื้อชุดแพงอีก โสดไม่พอสึกดวงไม่ดีกับเขาอีก โอ้ยแล้วอยากได้ชุดผู้หญิงดันได้ชุดผู้ชายก่อนเอง ไม่ต้องเดาเอ้ยชุดผู้ชาย 999 เพชร ชุดผู้หญิงก็ 999 เพชร ราคาเท่ากันนะ เผื่อใครที่แบบว่าได้เหมือนจัดอะเหลือชุดผู้ชายกับผู้หญิงเป็น2อันสุดท้ายใช่ไหมสมมติว่าเราอะชอบเล่นตัวผู้ชายเราเป็นผู้ชายไงเราจะซื้อชุดผู้หญิงทำไมถูกปะเราเป็นผู้หญิงเราจะซื้อชุดผู้ชายทำไมถูกปะแล้วก็เลือกได้สมมติว่าแบบเรากดได้ชุดผู้ชายไปแล้วเราไม่อยากได้ชุดผู้หญิงเราก็ไม่ต้องซื้อก็ได้แต่ถ้าซื้อเก็บไว้นะคะเผื่อว่าแฟนไม่มีใส่ก็จะให้แฟนใส่ได้นะทุกคนนะโสดไม่พอเมากระดานอีกนะคะ ก็ตามนั้นค่ะชะตากรรมของเราวันนี้นะคะเท่าที่ดูเนี่ยเราก็เหมาไปทั้งหมด เราไปช้อปปิ้งชุดมาทั้งหมด3ชุดทุกคนนั่นก็คือชุดในตู้โกรอยัลนะชุดนี้นะคะแล้วก็ชุดในร้านค้าโมโคนะ Wedding in Love นะคะชุดผู้ชายอุ้ยชุดผู้ชายหล่อนะทุกคนดูสิเสื้อดูดีนะดูดีมีสกุลกางเกงจัดว่ากางเกงนี่หนุ่มๆหลายคนน่าจะชอบจัดว่ากางเกงอันนี้ดูแพงดูหรูต่อไปแล้วก็ ชุดผู้หญิงอันนี้อีกนี่เดี๋ยววันนี้เราใส่ชุดผู้หญิงอันนี้ละกันนี่สวยปะสวยปะสวยเอาแว่นออกก่อนเห็นว่ามีชุดผู้หญิงแจกฟรีด้วยนะคะแต่ว่าจะเป็นชุดอะไรนั้นเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าละกันนะคะจะได้มายังไงนั้นเดี๋ยวรอชมละกันนะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมมากค่ะอย่าลืมนะคะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ ตั๋วโกรอยัลไปเยอะอยู่นะ เยอะพอสมควรอยู่นะตั้ง180ใบโดยประมาณนะคะ180ใบสุ่มไปประมาณ17ครั้ง16 17ครั้ง มีใครให้เยอะกว่านี้ไหมมีใครที่แบบดวงกุดกว่านี้ปะหมดเยอะกว่า180ไหม หมดเยอะกว่า180ครั้งไหม